สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมาพบมาพ้อกับแม่บัวชัยเดอะบัว JO ทู Official ค่ะพ้อกันมื้อนี้กะคำค่อยร้อยแรงคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อนี้เพิ่นกำลังซ้อมขมักเขม้นแล้วก็มื้อนี้ก็มีไลฟ์ไลฟ์สด แมวล่าเนาะค่ะเนาะแมวล่ามาแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะแมวล่ามาแล้วนี่ คือเริ่มตั้งแต่ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งที่แรกๆก็สิเป็น ช่วงที่เพิ่นมีโควิดเนาะพี่น้องคะพ่อโจเพิ่นก็สิพาลูกๆวง ในทีมงานแล้วก็ไลฟ์สดเพื่อ อ่าให้ผู้ชมให้พ่อพ่อแม่แม่ให้แฟนคลับได้เบิ่งค่ะ ต่อมากับพัฒนามาเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะตอนแรกๆก็ไลฟ์ฟรีในในบ้านในหยังจังซี่นะคะ พี่น้องคะให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ให้ทิปให้มาไลกันไปเนาะค่ะเนาะของมาไลกันไปมาไลออนไลน์นะนะพี่น้องคะ แล้วก็เป็นประเพณีว่าแมวล่านี่ก็สิมาไล่อยู่เรื่อยๆช่วงปิดวงแล้วก็ช่วงก่อนเปิดฤดูกาลหรือช่วงก่อนปิดฤดูกาลอีหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเป็นช่วงที่ นักร้องนักแสดงลูกๆเฮาเขามาร่วมกันเนาะค่ะ รวมกันซ้อมแล้วก็เป็นการไลฟ์สดให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูได้ร้องแล้วก็ลูกก็ได้ ได้ร้องเพลงได้หัดได้ฝึกไปด้วยนะคะแล้วก็เป็นอีหยังที่ ลูกๆได้มาซ้อมได้มาพบพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ก็อยากเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะเบิดมื้อก็เบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใดแหน่ในชในในใน ในในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะเพราะว่าโดมสาวน้อยนี่แม่บัวว่าสิคึกคักแท้ๆพี่น้องคะเพราะว่า หมอลำสองวงนี่เกือบเกือบหกร้อยชีวิตถ้ารวมกันแล้วเนาะพี่น้องคะทั้งแดนเซอร์คอนวอยทั้งทีมถ้ารวมๆกันแล้วก็น่าจะเกือบหกร้อย ขาดเกินบ่หลายเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มื้อนี้ ก็สิมีการมีไลฟ์สดก็เบิ่งแม่บัวก็นั่งเบิ่งไลฟ์สดกลุ่มปิดเอ้ยไลฟ์สดไอ้แมวล่าพาเพลินอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะ อีกสักน้อยดึกๆพ่อโจก็อาจจะมาแจมตอนนี้ก็ปล่อยให้ลูกๆไล่ไปก่อน เป็น น้องๆวงหนึ่งวงสองไล่นำกันแล้วก็อีหลาเพิ่งเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็เว้าถึงอีหลาแล้วแม่บัวก็ มีเรื่องประทับใจหลายเรื่องอยู่เนาะค่ะเนาะเอาเมื่อคืนนี้แม่บัวก็เบิ่ง พี่อ๋อมแอมเพิ่นโพสต์ลงมาอีหลาไปงานมาแล้วเมื่อคืนนี้เพิ่นไปงานที่ชัยภูมิเนาะไปหนึ่งเพชรเมืองชัยหมอลำ ไปเปิดวงหนึ่งหมอลำเพชรไอหนึ่งเพชรเมืองชัยนะคะแล้วก็ กลับมาแล้วบ่ได้บ่ได้นอนนี่พี่น้องคะบ่ได้พักผ่อนนะคะนางมาซ้อมต่อ กะบางบางคนก็ซ้อมฮอดสอดแจ้งเนาะแต่อีหลาซ้อมตีสี่ตีห้าก็ นอนเห็นท่านอนแล้วเอ็นดูพี่น้องคะเห็นท่านอนแล้วเอ็นดูเอ็นดูหยังติ เพราะว่าแม่บัวเห็นตั้งแต่กี้เนาะถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดยังบ่ลืมก็สิ ถ้าได้เบิ่งแรกๆเลยนี่อีหลานอนอยู่ใต้รถเด้พี่น้องคะนอนอยู่ใต้รถ รถหกล้อพ่อยุทธ คันพ่อยุทธครับนะคะนอนอยู่ใต้รถเวลาไปไปหน้างาน แม่หน่อยกับพ่ออีกเขาสิบ่ได้ไปนำได้ค่ะแรกๆเพิ่นก็สินาหานอนนำฮ่มไม้นำใต้รถแน่จังสิเนาะ แล้วเมื่อคืนเป็นภาพที่พี่อมแอมถ่ายลงมาในช่องไอ เฟซของพี่ออมแอมนะคะ เพิ่นบอกว่าอีหลาไปงานมาแล้วก็มาซ้อมมานอนเฝ้าซ้อมแล้วก็พัก นอนอยู่นั่นเลยค่ะนอนอยู่ในโรงไอ กองสุดนะพี่น้องคะ กองชุดกองชุดไอแดนเซอร์นั่นแหละ นอนอยู่นั่นเลยบัดที่นี่ พวกเย่ๆเพิ่นก็มาถ่ายรูปเนาะ เว้าถึงความประทับใจเนาะ ทุกทุกทุกเวของอีหลาเนี่ยก็สิมีเรื่องประทับใจมีเรื่องดีๆให้ได้ฟังได้เว้ากันอยู่ตลอดเวลา แล้ววันนี้แม่บัวก็ไปดูช่องพี่ป๋อมแปม เป็นที่รู้กันว่าเมื่อวานนี้พี่ป๋อมแปมเพิ่น ไป ขึ้นรถน้ำอีหลาเนาะ ไปงานกับน้อง และพี่ป๋อมแปมก็ไปเห็น แล้วก็มาถ่ายทอดให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังว่า พอขึ้นไปรถแล้วพี่ป๋อมแปมประทับใจอีหลามากประทับใจในในความเป็น มืออาชีพเนาะพี่ป๋อมแปมบ่บ่เคยได้ไปขึ้นรถน้ำอีหลาแล้วก็เพิ่งไปเห็นเพิ่นว่าอีหลานี่สิมีความเป็นมืออาชีพสิวางแผนการเดินทางถามพ่อเอกตลอดว่า เฮาสิไปฮอดจักโมงเฮาสิไปจังใดจังใดจังใดแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวเตรียมลงรถค่ะนางจะ ถามรายละเอียดทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วก็จะ คุยกันกับพี่หมอนอิงพี่หมอนอิงก็จะเป็นคนแพลนงานคุยงานคุยคิวคุยอะไรอย่างนี้นะคะพี่น้องคะซึ่ง พี่อ๋อมพี่ป๋อมแปมบอกว่า ขนาดตัวพี่ป๋อมแปมเองยังไม่เคยทำขนาดนั้นเลยนะคะนี่ น้อง น้องทำน้องจัดแจงทุกอย่างเบ็ดเสร็จ ก็เป็นอย่างว่า สิ่งนี่แม่หน่อยคือไว้ใจพี่หมอนอิงไว้ใจพ่อเอก ให้มาดูแลลูกเพราะว่าช่วงนี้แม่หน่อยก็ต้อง จัดงานจัดการอยู่บ้านเนาะเพิ่นก็สิมีบุญใหญ่เพิ่นก็ต้องดูแลทั้งบ้าน แล้วก็จะมีเปิดวงนี่แม่หน่อยจังสิได้มาเนาะน่าจะมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะพี่น้องคะ แล้ว พี่พี่ป๋อมแปมบอกไม่เคยไปเห็นไม่เคยไปเห็นบรรยากาศแบบนั้นคือนางพอนางถามแล้วนางถามจัดแจงรายละเอียดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนางก็จะเปิดเพลงซ้อมอันนี้ที่ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเห็นจนชินตาอยู่แล้วถ้าเวลามีไลฟ์สดในรถในอะไรเนาะพี่น้องคะนางขึ้นรถนี่นางก็สิซ้อมแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีระเบียบวินัยพี่น้องคะเป็นคนที่มีระเบียบเป็นคนที่ขยัน แล้วก็นางจะมีสองร่างเป็นที่รู้ๆกันแล้วเวลานางเล่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ พี่น้องคะแต่เวลาทำงานเนาะทำงานนี่คือแบบคือแบบองค์ลงเลยพี่น้องคะเป็นคนละคนเลยแล้วก็ความรับผิดชอบมุ่งมั่นสายตาสีคนละแบบเลย ก็พี่ป๋อมแปมก็มีโอกาสได้ไปสัมผัส แล้วก็มาถ่ายทอดให้เราฟังในบรรยากาศบนรถเนาะอ่าบรรยากาศนอกรถทั่วไปเฮาก็สิเห็นอยู่แล้วว่าอีหลาเวลาเล่นก็สิเล่น แต่เวลาเวลาเหตุงานเวลาแสดงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นคนละคนเลยนะคะ พี่น้องคะเป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าเพิ่นสิมีสองร่างสองแบบสองสไตล์ค่ะ พี่น้องยามเล่นก็เล่น แต่ว่าเวลาแสดงเวลาจะขึ้นแสดงหรือเวลาจะมีงานมีอะไรเนี่ย นางจะตั้งใจเต็มที่นะคะ จะเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ แล้วก็จะมีผู้ดูแลอย่างดีคือพี่หมอนอิงคอย support ตลอดเวลาแม้เรื่องการแต่งตัวการดูแลการกินการอยู่ การเดินทางอีหยังเอื้อยนี่สิเป็นทุกอย่างนะพี่น้องคะเป็นทุกอย่างให้น้องแล้วเป็นพี่สาวที่น่ารักนะคะ พี่น้อง เป็นกับเป็นเรื่องที่พี่ป๋อมแปมเพิ่นเอามาถ่ายทอดในเบิงในบรรยากาศเทิงรถตู้เนาะเมื่อคืนพี่มีโอกาสได้ไปกับน้องนะคะ พี่น้องกะชื่นอกชื่นใจทุกคนเวลาเข้าใกล้น้องอุ๋งอิ๋งนี่ นางเหมือนจะมีแบบออร่าในตัว ผู้ใดเข้าใกล้กะสิพอให้มีออร่าในตัวเป็นเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่บ่ต้องเว้าเฮาก็เห็นอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะคนคิดดีทำดีสิ่งดีๆ ก็จะตามมาคือพ่อโจกับพ่อโจกับพ่อกานต์ชัยเพิ่นเว้าตลอดคำนี้เนาะคิดดีทำดีสิ่งดีๆ ก็จะตามมานะคะนะคะจังไดกะเป็นกำลังใจแล้วก็สู้ๆทั้งลูกสาวทั้งทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงนี้ก็สิเมื่อยจักหน่อยเพราะว่ามื้ออื่นก็สิมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ แล้วก็วันที่ สิบเก้าไลฟ์สดกลุ่มปิดในโดมนะคะ เป็นโต๊ะจีน แล้ววันที่สิบสาไอวันที่ ยี่สิบ ก็จะเป็นไลฟ์สดเปิดวงนะคะ อลังการงานสร้างไลฟ์พี่น้องคะผู้ใดได้ไปก็ดีอกดีใจ ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปก็เข้ากลุ่มนะคะเนาะเข้ากลุ่มปิด สองร้อยสามสิบสี่ บาท สอง วันนะคะนะคะแม่บัวว่าซื้อสองมือคุ้มกว่าค่ะพี่น้องคะดูได้ตลอดชีพตราบใดที่เรายังเล่น Facebook อยู่นะคะเราก็ดูได้ตลอดนะคะ ถ้าเข้าไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะนะคะพ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะพ้อกันสิแม่บัวกับสิมีเรื่องมาหาโลปูข้าวให้อีกฟังอีกมาสุเลกันดีกว่าพี่น้อง ต้องเรียกว่ามาคุยในสิ่งที่ทุกๆคนรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเข้ามาคือเขามีเรื่องมาเว้าสู่กันฟังมานั่งเว้าคิดซะว่าแม่บัวมานั่งคุยด้วยนะคะ มีอะไรก็ทักเข้ามาใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งให้ช่องชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official นะคะ สวัสดีจ้า